我们的镜头让您感受一下深中通道全线通车的
ทางด่วนข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน
现场
เปิดให้ทดลองใช้บริการแล้วเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อเชื่อมการเดินทางในกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าที่สะดวกยิ่งขึ้น
是非常的重要，它处在大湾区几何意义上的核心。未来呢，它北通广州，南接珠海、澳门。
是66 元每个车次。
เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซาน
那全长会站进入之后呢，进入到深中道东人工岛或者是桥梁和隧道的转换口呢，会有一些坡度，所以大家呢也要注意
มีความยาวรวม 24 กิโลเมตรประกอบด้วยอุโมงค์ใต้ทะเล 1 แห่ง สะพาน 2แห่งและเกาะเทียม 2 เกาะ ข้ามทะเลของอ่าวหลิงดิงหยางหลายจุด
西通道，一定要注意，因为深中通道全线它是不设服务区的。
เส้นทางนี้จะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางระหว่างเซินเจิ้นและจงซานจาก
它以全新的姿态展现在世人的面前。
2 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาที
我想呢，通行期间畅行千里，
เส้นทางนี้เชื่อมต่อกับทางด่วนหลากหลาย
这种感觉是应该值得纪念。
就是为了迎接3 点正式通车的这个时刻。
สายอย่างเช่นทางด่วนกวางโจวเซินเจิ้นริเวอร์ไซด์ทางด่วนจี้เหอ
而且工作人员也告诉我们，其实大家的期盼从南理工通车的时候，第一时间能够来到这个现场，能够通过这个是深中通道的首线。那在我们的后方呢是
ทางด่วนกวางโจวเซินเจิ้นทางตะวันออก และทางด่วนจงซานไคผิง ทางด่วนกวางโจวมาเก๊า และทางด่วนวงแหวนรอบนอกตะวันออกจงซานตะวันตก นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับทางด่วนหนานซาจงซานที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
深圳的宝安机场。我想说的一个呢，就是交通圈，因为今天下午3 点正式通车之后呢，
และทางด่วนท่าเรือหนานซาด้านตะวันออก
不仅啊，刚刚主持人提到的深圳到中山的距离
ซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติเซินเจิ้นใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์เพียง
缩短到半小时，
10 นาที
尤其到深圳到珠海、江门这些粤西城市的时间也缩短到1 个小时左右。
ทางด่วนเซินเจิ้นจงซานมีค่าผ่านทาง 66 หยวนหรือประมาณ
所以呢，是大湾区的1小时生活圈又破圈了。
330 บาทต่อคัน ตลอดเส้นทาง 24 กิโลเมตร ช่วยทำให้การเดินทางในพื้นที่ Greater Bay Area
那我们就非常期盼深 中通道的通车，一定要
ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง
在通车的这个时刻驾车上来体验一下。
โดยการเดินทางจากเซินเจิ้นไปหนานซาเมืองกวางโจวใช้เวลาเดินทางประมาณ
因为呢，这样啊，从他的老家中山，
30 นาทีและจากเซินเจิ้นไปยังเมืองจูไห่และเจียงเหมินเหลือประมาณ
上午可以休闲，下午到深圳工作出差，晚上就可以回到香港看夜景了。而像这样的。
1 ชั่วโมง